สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ กลับเข้ามาห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อีกเช่นเคยนะคะ พบกับคุณครูคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เรายังจะเรียนที่บทที่ 8 นะคะ เรื่องการวัดปริมาตรนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ 8.9 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบชั่วโมงที่ 1 นะคะ สอนโดยคุณครูวันเพ็ญเบี้ยวบรรจงค่ะ มาดูกันค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะ เรียนมาตั้งหลายบทแล้วนะคะ เรามาดูเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับการวัดปริมาตรนะคะ ตัวอย่างเช่น มีน้ำแดงในกระติกสีเขียวอยู่ 15 ลิตร และน้ำโซดาในกระติกสีฟ้า 8 ลิตร เทน้ำแดงและน้ำโซดาลงโหลแก้ว จะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตรนะคะ เอาละค่ะ เรียนมาแล้วนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม และสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์ถามอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วนะคะ โจทย์ถามว่า จะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตร แล้วโจทย์บอกอะไรล่ะคะ สิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่หนึ่งก็คือมีน้ำในกระติกสีเขียว 15 ลิตร และน้ำโซดาในกระติกสีฟ้า 8 ลิตรนะคะ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน นี่เขาบอกว่า เทน้ำแดงและน้ำโซดาลงโหลแก้ว เททั้งน้ำสีเขียวจากกระติกสีเขียว น้ำแดงจากกระติกสีเขียวนะคะ แล้วน้ำโซดาจากกระติกสีฟ้าเทลงกันใน โหลแก้ว เทลง ด้วยกันนะคะ แสดงว่าข้อนี้เอาไปทำอะไรคะ หาคำตอบได้อย่างไร เอาทั้งน้ำแดงกับน้ำโซดาเทลงไปในโหลแก้ว นะคะ แสดงว่าหาคำตอบของน้ำแดงและโซดาก็คือนำมารวมกันนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะน้ำแดงมีอยู่ 15 ลิตร น้ำโซดามีอยู่ 8 ลิตร นำมารวมกันเทลงในโหลแก้วนะคะ เทลงไปนะคะ รวมกันแสดงว่าเอามาบวกกันนะคะ 15 บวก 8 เท่ากับ 23 นักเรียนอาจจะใช้วิธีการบวกในแนวตั้งหรือจะนับต่อก็ได้นะคะ 15 บวกอีก 8 นะคะ 15 นับต่อไปอีก 8 เท่ากับ 23 หรือจะตั้งในแนวตั้ง 15 ลบ 8 นะคะเนาะ 15 ลบ 8 ก็จะได้ 23 นั่นเอง แสดงว่าน้ำแดงผสมน้ำโซดาเท่ากับ 23 ลิตรนั่นเองนะคะ เราลองมาตรวจคำตอบว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ 15 น้อยกว่า 20 และ 8 น้อยกว่า 10 เมื่อ 20 รวมกับ 10 เท่ากับ 30 และ 15 บวก 8 น้อยกว่า 30 ก็คือ 15 บวก 8 เท่ากับ 23 ซึ่งน้อยกว่า 30 แสดงว่า 23 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่าน้อยกว่า 30 หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ มีน้ำแดงอยู่ 15 ลิตร แล้วนำน้ำโซดาผสมมาอีก 8 ลิตร แสดงว่าคำตอบต้องมากกว่า 15 แต่ถ้าเรามาลบกัน 15 ลบ 8 ก็จะเหลือ 7 ซึ่งมันน้อยกว่า 15 ไม่สมเหตุสมผลนะคะ ฉะนั้น 15 เมื่อเทน้ำโซดาอีก 8 ลิตร จะต้องมากกว่า 15 แน่นอน ดังนั้นคำตอบ 23 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างที่ 2 น้ำมันพืช ปิ๊บใหญ่มีปริมาตร 14 ลิตร เทใส่ขวดที่มีความจุ 4 ลิตรจนเต็ม เหลือน้ำมันพืชในปี๊บกี่ลิตร เนาะโจทย์ถามอะไรคะ วิเคราะห์โจทย์นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ให้เป็นนะคะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าเหลือน้ำมันพืชในปี๊บกี่ลิตร โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าน้ำมันพืชปี๊บใหญ่ปี๊บใหญ่ๆเนี่ยนะคะ มีปริมาตร 14 ลิตร แล้วก็นำมาเทใส่ขวด เอาจากปี๊บเทใส่ลงไปในขวดนี่นะคะ 4 ลิตรก็เต็มขวดนี้พอดี นะ ฉะนั้นข้อนี้ จะทำอย่างไรหาคำตอบได้อย่างไร เนาะความหมายก็คือปิ๊บใหญ่ๆเนี่ยนะคะ มันมีปริมาตรอยู่ 14 ลิตร จากนั้นก็เทลงไปในขวด 4 ลิตรนะจนเต็มขวดเล็กเนี่ยเนาะ แล้วคำถามสิ่งที่โจทย์ถามว่าจะเหลือน้ำมันพืชในปี๊บกี่ลิตรนะคะ หาคำตอบได้อย่างไร นี่หาคำตอบนะคะได้โดยนำน้ำมันพืชในปิ๊บใหญ่14 ลิตร เอาออกไปที่เทใส่ขวด4 ลิตรเอาออกไป4 ลิตรนะคะจะเหลือเท่าไหร่นะคะฉะนั้นข้อนี้นำไปลบนะคะ14ลบ4ลบ4ในที่นี้ก็คือเอาออกไปใส่ขวด4 ลิตรนะคะ เดิมปิ๊บใหญ่มีอยู่14 ลิตรเอาออกไป4 ลิตรก็คือเอาไปลบนั่นเองนะคะคำตอบจะต้อง มากกว่าหรือน้อยกว่า14 ลิตรคะ เมื่อเอาออกไปแล้วก็ต้องน้อยกว่าฉะนั้นเอาไปลบนะคะ14ลบ4ก็จะเท่ากับ10ดังนั้นเหลือน้ำมันพืชในปี๊บ10 ลิตรนะคะต้องน้อยกว่า14เพราะเอาออกไปแล้วนะคะ เรามาตรวจสอบคำตอบดูว่าสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ10เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะเทน้ำมันพืชออกไปแล้ว4 ลิตรก็จะเหลือน้ำมันพืชในปี๊บ4 ลิตร10 ลิตรนะคะรวมเป็น10 ลิตรบวกกับอีก4 ลิตรที่เทออกไปก็จะเท่ากับ14 ลิตรนะคะ โอเคนะสมเหตุสมผลคำตอบต้องน้อยกว่า14แน่นอนนะคะเพราะเทออกไปนะ ต่อไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถังใหญ่มีน้ำ18 ลิตร ถังเล็กมีน้ำน้อยกว่าถังใหญ่ไป5 ลิตรแสดงว่าถังเล็กมีน้ำกี่ลิตร โจทย์ถามอะไร ก็คือถามว่า เนี่ยเนาะเรารู้อยู่แล้วพวกเราวิเคราะห์ได้อยู่แล้วนะคะนักเรียนเนาะ ไม่ต้องมากแล้วก็ได้นะถังเล็ก มีน้ำกี่ลิตรโจทย์บอกอะไรล่ะคะ บอกว่าถังใหญ่มีน้ำ18 ลิตรถังเล็กมี น้ำน้อยกว่าถังใหญ่ไป5 ลิตรสิ่งที่โจทย์ถามใบเล็กนะคะนักเรียน นะเขาบอกว่าใบใหญ่มี18ถังเล็กมันจุได้น้อยกว่า ถังใบใหญ่5 ลิตรตอนนี้เขาถามใบเล็ก แสดงว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก็คือเอาน้ำจากถังใหญ่เนี่ยเอาออกไปเท่าไหร่คะ5 ลิตร น้ำที่เหลือก็จะเท่ากับ ถังใบเล็กน้ำที่เหลือที่อยู่ในถังใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะเท่ากับถังใบเล็กเอาออกไปนั่นเองเนาะ ฉะนั้นข้อนี้นำไปลบ18ลบ5คำตอบต้องน้อยกว่า18นะคะ18ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ13แสดงว่าถังใบเล็กมีน้ำอยู่13 ลิตรนะคะคำตอบ13เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะเพราะน้อยกว่า18ถ้านำมาบวกกันก็เป็น23ซึ่งมันมากกว่า18ไม่สมเหตุสมผลนะคะ เอาละค่ะ เป็นหน้าที่ของพวกเราต่อเลยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 130 ถึงหน้า 132 ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วสรุปคำตอบเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมลงในที่ช่องว่างเลยนะคะทำลงในหนังสือเลย หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้า 81 ถึง 82 นะคะ โจทย์ปัญหาให้นักเรียนรู้จักวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็โจทย์บอกและความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ